ดูวิธีการตรวจพระที่สยามอมูเลตพร้อมรับความรู้จากผู้เชี่ยวชาญ ทั้งอาจารย์ทัศน์และอาจารย์กลั่นด้วยกันนะคะ Siamamuletcollection ดอท คอม ตรวจพระด้วยวิทยาศาสตร์ ปล่อยพระในตลาดโลก ดูสิค่ะ คือเซตนี้ทั้งเซตนะไปมาเลเซีย แต่ถ้าใครสนใจพระที่แบบแนวประมาณนี้ติดต่อมาได้นะคะ ที่รู้จักเจ้าของ เจ้าของพร้อมตรวจให้ เวลาที่เราปริ้นค่าออกมานะ ก็คือจริงๆแล้วอ่ะมันสี่สิบ สี่สิบวินาที สี่สิบห้าวิ ปึ๊บ มันจะต้องปริ้นออกมาได้ทันที ถ้าใช้เครื่องโอลิมปัสแล้วบอกว่ารอข้ามวันข้ามคืนหรือข้ามชั่วโมงเนี่ย ไม่ใช่แล้วนะ
อันตราย แต่อันนี้แนะนำว่าไอ้ตัวนี้ไอ้ตัวอะไรที่เขาดัดแปลงตัวเนี้ยไอ้ตัวเนี้ยอาจจะมาลบทีหลังนะฮะแต่ไอ้ตัวเนี้ยมันสามารถที่จะจับมาไว้ตำแหน่งนี้ก็ได้แต่ตัวนี้มาไว้ตำแหน่งนี้แต่มันเข้าไปแก้ไขแก้ไขผลของมันไม่ได้
ใน
คืออันนี้คือการจัดเรียง report ของเรา ซึ่งไม่ได้มันมีอยู่ในเครื่องอยู่แล้ว แต่ไอ้พวกเนี้ยคุณไปปรุงแต่งจบเลยครับ
เนี่ยถ้าหากว่ามันปริ้นออกมาเลยทันทีเนี่ยเส้นหรืออะไรมันก็จะคมประมาณนี้
ใช่ครับใช่ครับ
แต่ถ้าตัดต่ออย่างที่เชอรี่เดี๋ยวเล่าให้ฟังก็คือมันออกเป็น พี ดี เอฟ
เพราะเนี่ย
พี ดีเอฟ เสร็จมันจะต้องมาเป็น JPEG
ถ้าเขาดูคลิปด็อกเตอร์เขาอาจจะเปลี่ยนใจก็ได้ก็ถือว่าดี
ดีคือ
คือมันเป็นเรื่องดีสำหรับคนทั่วไปอะครับ ที่คุณคิดได้อะแล้วหันกลับมาทำในเรื่องที่มันถูก
ใช่เขาควรจะทำเรื่องที่ถูกนะไม่งั้นเนี่ยแหมเดี๋ยวเราจะว่ารุนแรงแล้วจะมา
ไม่มันไม่ใช่ว่ามันไม่ใช่ว่าใครจะก่อนและหลังนะครับไม่เกี่ยวครับ
กระทืบเราไม่ได้ ค่ะไม่เกี่ยว
คือผมบอกว่าผลของการวิเคราะห์ถ้ามันเหมือนกันเนี่ยมันเป็นเป็นประโยชน์
ใช่
ไม่ใช่ว่าของใครดีกว่ากันไม่ใช่
เหมือน
คือเข้าใจผิด
เหมือนอย่างที่ออกคลิปไปอ่ะพี่คือยิ่งทำเยอะๆยิ่งดี
ใช่ครับ
มันดีต่อทุกคนในประเทศแต่ไม่ใช่คุณจะมาทำให้มันถอยหลังลงคลอง
ใช่ครับ ไม่ได้ไม่ได้
เดี๋ยวจะได้
อันนี้พายุปลายครับ
ว่ากล่าวอย่างรุนแรงในอีกคลิปหนึ่งนะ
ครับ
โอเคอันนี้ line element เห็นไหมคะทุกองค์เนี่ย line element ก็จะอยู่ประมาณ ห้าสิบหกสิบ นะคะอาจารย์
ใช่ครับไม่เกิน
แล้ว ซี เอ ตัวนี้ สามสิบเอ็ด เพราะฉะนั้นก็เป็นพายุ
พายุปลายครับ
ปลายนะคะ
ดูระฆังพิมพ์เดี๋ยวฐานแซม
กินกิน
เดี๋ยว พิมพ์อก
สมเด็จวัดระฆังพิมพ์อะไรคะ สมเด็จวัดระ
พิมพ์หูยาเดี๋ยวอกร่องหูยาน พิมพ์อกร่องหูยานฐานแซม พิมพ์เลยเขียนพิมพ์เต็มๆนะพิมพ์อกร่อง ร่อง เห็นเห็นไหมอกร่อง
หูยานฐานแซม
อ่า หูยานเนี่ยเขาเรียกให้จำตามลาไปหูยานนะครับด้านนี้นะหูยาน นะ มองเห็นนะหูยาน
ค่ะ
แล้วก็ฐานแซมเนี่ยสองฐานแซม นะฐานเนี่ยแซมฐานแซมนี่พิมพ์นิยม เกตเกตจรดซุ้ม เกตจรดซุ้มไม่ทะลุเกตจรด
เกตจิรทุมนะ
อ่าเกตจรดซุ้มเพิ่มเติมว่าเกตจรดซุ้ม พุทธศิลป์เชียงแสน ผูกทองเดียวมันเนี่ย ทองขนาดนี้เนี่ยเชียงแสนไหม เชียงแสนสองไม่เป็นไรเชียงแสนสอง
แสนสอง ผงมหาพุทธคุณ
อ่าผมหาทุกคน
ยุคไหน
ยุคปลาย ยุคปลายอ่ะ
ไปนะ บอก
ของนิยม
ก็นิยม ขาวนะ
เดี๋ยวเป็นวรรณะก็ออกขาวขาวเหลือง
ขาวเหลืองเนาะ
ครับขาวเหลือง
อ่ะ
อ่ะ
แขนซ้ายมี
แขนซ้ายมีแขนแขนซ้ายขาวขาวนะขึ้นตามเวลา
ตรงวิเศษมี
แล้วก็ผงวิเศษมีอยู่แล้วอ่า ทองมี
ทองมี
เงินมี
เงินวาวมี
ดำวาวมี
ดำวาวมี
อ่าฮะ
ซุ้มกอ
ศูนย์ก่อนเดี๋ยวดูแป๊บ
หยก
เดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้ย
ดำวาว
เงินวาว
ยกอันนี้ยก
หยกมีเนาะ
ยกครับนี่ยกสีเขียว นี่ยก
ซุ้มกอ
ก่อนแป๊บนึง มา ทีนี้ดูไปเรื่อยๆหน้ามีกระจก หลัง ไม่ออกซุ้มกอ เสียงมองว่าไม่ซุ้มกอ จะดูหลัง หลังจะชัดเห็นไหม ดูแรกแรกมวลสารเนี่ยผสมกันมาเยอะแยะเนาะ มวลสารนี่วัดระฆังถือว่าสุดยอดแล้วนะ ยอดของพระแล้วล่ะเพราะมวลสารท่านเยอะตามตำรา หลายอย่าง สวยงามครับครบเครื่องอันนี้ มีหยกมีอะไรเยอะแยะไหมฮะ พอวาวเนี่ยหยก แล้วพวกวาวพวก เงินวาวต่างๆนี่เล็กๆน้อยๆพวกก็ผสมครบไปเลยทองครบบริบูรณ์สวยงามนะครับ
ชอบคลิปแบบนี้ กดต่อดูต่อได้เลยค่ะ Siamamuletcollection ดอท คอม ตรวจพระด้วยวิทยาศาสตร์ ปล่อยพระในตลาดโลก